สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพอกันอีกแล้ว
กับช่องข่อยมันคนอีสาน
Channel ครับ
เบิ่งเหมือนมื้อนี้มีหยังมื้อนี้มีหยังนี่
มื้อนี้ที่เด็ดเลย
แดงจึ้งครึ่งมื้อนี้ มื้อนั้นจุเด้อมื้อนี้มื้อนี้หยังมื้อนี้ก้อยแม่นบ่นี่
สี่ ก้อยครับสี่คูณสี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้
มาครับพี่น้องเบิ่งมัน ป๊าดเบิ่ง
คักไว้มื้อนี้จัดเต็มเลย
สุดยอดเลย
สี่คูณสี่ครับพี่น้อง
เลือดแดงจึ้งครึ่ง ผักผักเป็นสวน
โอ้ มื้อนี้ก็มี
บักดินฟ้าเป็นหน่วยเลยคนละเครื่องมาเลยนะ
คำ คำต่อคำเลยครับพี่น้องมื้อนี้คำต่อคำที่เด็ดเลยครับ
เอ่ อตัว ครับอันนี้ ผักกันจองบ่
ปลาขั้นจองครับปลาขั้นจอง
เต็มสปีดเต็มสปีดตัวฟักย่างคือเก่าขาดบ่ได้
ว่านั่งอยู่นี่ต้นโดนแล้วหอมคักเนี่ย
ผักแพ้วครับ
หอมคัก <laughs> ถือกินเนี่ยจวดจาดเลยครับพี่น้อง
แพ้ว คนเต็มสปีดเลย มีหวดอีหยังนี่ผักนั่งเลือด
อืม
ไผ่เลือด
เดี๋ยวมัน
ใบชะพู
แมนคันคันว่าคุณนั่นมันมันสิบ่สุภาพ
ผักอีเลือด
<laughs> มาครับพี่น้องครับจวดน้ำกันเลยครับมื้อนี้
ไปจัดเนาะ
โอ้ก็บรรยากาศ
ได้เด้
บรรยากาศได้ว่ามื้อนี้ อยู่ทงครับมื้อนี้มากินข้าวทงน้ำกันครับไป
โอ้ย
โอ้จวดเลยครับมาที่นี่
เห็นเห็นแต่แสงหน่อยๆเอาใช่ไหมละ
โอ้หิวข้าวครับ <laughs> หิวข้าวไว้
จอดจอดจอดกันหิวเขา
ร้อยเลือดมื้อนี้
โอ้ยมีหอดเปีย
เกี่ยวกับคักเลย
เดี๋ยว เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
สี่คูณสี่ครับพี่น้องครับ
คำแหลกแหกมัน
ขอลูกโดด
ว้าตัว ตู้ เอียลองเบิ่งกันนะ ตามสูตร
อืม
ใส่เลือดหลาย
ครับ
อืม ว้าว ไปเลือด
เนี่ย
ที่เลือด
คำต่อคำ
ผักแพ้ว อืม หนึ่งหนึ่ง
<laughs>
อืมสองเลย อืม อืม ครับครับ นัวลึกนัวลึก
ทั้งกินทั้งมัน
อืม ลูกโดดจังเลย
ลูกโดดถ้ากิน น้ำกวนเอาไม่ค่อยสะใจ
อืม อืม จอด อืม แซ่บหลาย
ว้าวว้าว
แซ่บเลยเนี่ย มันจุ่มมันเป็นก้อย
อืม
ครับ อืม
มันนี่ที่เด็ดเลยครับ
แป้งก็กรอบดีครับ นี่ดอกแค่
อืม
ตุ๋ยแก้วเลย
โอ้
อืม
ร้อยเลือดภาษาใจอะไร
อืม อืม สุดยอด แล้วคนจองจังเลยนะ ทอดได้ป่ะเนี่ย ลองทอดเนาะ
โอ้
ก็ยังกินอย่างนะ ไปจุ่มลงพี่น้อง แล้วเสียตอน อืม เหลือแค่ไหน ให้มันกินได้เยอะเพิ่ม ความหน่อยเข้าไป อืม
คักอีหลีอ้าย
เปิดบรรยากาศครับทั้งยุ่งกัด โอ้โอ้ พออะไรเนี่ย อืม ปากแดงไม่ได้ท่าทิพย์แดง เลือด ผักบอม ผักแพรว อืม
สี่คูณสี่ครับพี่น้อง
เกิดเลย อืม หอมจ้า มาก็ยัง อืมนี่ตา
อืม
อืมคนละเปียง
อื้อหือ
ได้ฟิวครับ
ผักมาเป็นสวนเนาะจังสิกินหยังมันหลายโพดแล้ว
ผมดูครับ อืม ยอด
ผักมาสวนหนึ่งครับพี่น้อง อืม เขาเฮ็ดมาหน่อยแต่ส่วนไหม
เต็มที่เลย หลอดโมกกูบ เบา เลียดครับเลียด
มื้อนี้ขนมาเลยสุอย่าง
เพิ่มเลียด อืม เกี๊ยวกับกรอบ อืม คน นี่ก็ผักแนวแสบๆเต็มเลย
ฮะ
ผักเอา
โอ้
นั่งกินยัง
สวยเลยครับ โอ้
ครับครับ
อืม
เบิดตอนนั้น หน่อยปก
ว่ามันสี่คูณสี่เหรอครับมันเนี่ย หกคูณหกพุ่นละไว้ว่า
เบิ่งตอนนี้พุ่นเอา เออ
อ้าย
ทำตาเหลียงไงเบิ่งเบิ่ง ของแท้
อืม อร่อย
เหยียดหน่อยหน่อย อืม เหยียดหน่อยมุมปาก
ครับอยู่
ของแท้ ลูกโดดก็สุดยอดเลย เผ็ด
อืม
ว่ามันขึ้นดังเฮียนเลย อืมโอ้เต็มจิบ
แต่เขาห่อนๆมาจิบหนึ่งครับพี่น้องมันเนี่ย คักอีหลีมันเนี่ย อ๋อ
จัดไปฮะ
เอาบ้างนี้ได้เนาะ
อย่างนั้นเลย
เออ
ของงานบุญเนี่ยเนาะ การจองพระการจอง มันจะผัก
โอ้คักก็ดีว่ะ
ครับครับ
อืม
ให้เขาตรงนั้น
ครับพี่น้องครับ
นกแพ้ว ทำยังไง ช่วย ผักแพรครับ มันไปทางไหนได้ผักแพร
อืม
ผักเพียกับปูเองน้ำต้น
พี่ก็เจ็บอายุหัน กลางสวน
ดีขนาดไหมผักแค่ ครบเจ็ด บ่ทันใหญ่แต่บริฟ้า
บักทั่วก็เจ็บอายุข้างสา
บ่ทันใหญ่แต่บริฟ้าเหรอ ผมทั่วกับเป็นข้าง
อืม อ้าว โอ้
โอ้ลูกโดดกับเพชร
คุยไปคุยมากกันถึงเมื่อไร
เออ น้ำเขาไงคุยกันเห็นเนาะเน
วันนี้มันสาใจรีวันนี้
เสียบเลยมันเอาเลยเนาะ เอาไปเว้ย เหยียดสักหน่อยไปอ๋อ
อ้าว ครับอีก
สุดยอดเลย อืม อืม น้องเลย
อืม
อืม
คำต่อคำ
สุดยอด เห็นป่ายแล้ว
อ้าว
อืม
เจ้าก็กินเปียงแถวลิ้นฟ้า
ของมักนะ
โอ้
หากินยากเลยมันสูง
ใกล้ถึงเมื่อเราแม่จะกินผู้เดียวไหม
อืมน่าหรือเปล่าเนี่ย
หน่วยหนึ่ง
เมื่อ เหลือทำอย่างน้อยยาวๆ
ขอคำยังไงหน่อยมันภาษาใจมันบ่ถือใจของเลย
อื ม ยอด
อืม
ครับ กินสองคนกับเบิร์ดเนาะเนาะจานหมกพูน อืม
เอาเอา
เดี๋ยวนี้ครึ่งเอาใจตอนดูก่อน เห็นไหม เออเฮีย เออ อืม เนี่ย
คักอีหลีครับเนี่ย
น่ะ อืม
โอ้
คักขนาด อืม
เช็ดปากเนี่ยคนที่ว่าอยู่น้ำ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องเนี่ย โลนึงครับเนี่ย โอ้ใครเลยครับ แม่
จับแล้ว
พักมาเนี่ย
เอาเดียว
พักก็เต็มที่
อืม
โอ้ เสียบพัก โอ้ยอย่าไอมือถึงวะ
โอ้ย ให้ก็โจกตำงัวไป อยู่แรงจึ้งหึ่งหมดเลย เนี่ยยังว่าของแท้
โอ้
คือกันนี่ คือกันเลย
อืม
จวด
อ๋อ
เต็มที่ อืมอืม
อือหือ อยากอายมือบ่กล้าเอาขึ้น เบิ่งพี่น้อง
ว่า
โอ้ คักขนาดนี้ไอ้หมดเนี่ย
สุดยอดเลย
ยัดเต็มเถียดสี่คูณสี่
แปดเอิดเตือด
<laughs> บ่เหลือเลยครับพี่น้องมื้อนี้
บ่ไหวแล้วซุมนี้
ร้อยเลือดครับมื้อนี้
เปิดให้สมุน
ลูกโดดเต็มจานเลย <laughs> จังไดก็ ขอฝากช่องให้เนาะครับไอ้เนาะ
หอยมันคนอีสาน Channel
อ่านี่ก็มี ก้อยร้อยเลือดมาครับมื้อนี้โอ้อยากมาหลายมื้อแล้ว
เบิดเลย เลีย
เกี่ยงตับครับพี่น้องมื้อนี้
เลียดกับพ่อเลียดครับ
จังไดก็ฝากกดแชร์ กด subscribe หรือกดติดตามกันเลยนะครับพี่น้อง กดกระดิ่งครับ ฝากกดกระดิ่งนำเนี่ย จังไดก็ มื้อนี้ก็ ฮอดเวลาเนาะไอ้
คลิปนี้ก็สิซ้ำนี่ละเดี๋ยวจะติดตามคลิปต่อไปว่าเขาจะมีอย่างมา
<laughs> คลิปนี้ก็หมดแล้ว ครับ
ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องที่ติดตามเนาะ
ขอบคุณ ครับจังไดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ